ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
การพัฒนาทางการศึกษาที่ไม่หยุดนิ่ง การเข้าถึงความก้าวหน้าที่จะสานต่อความฝัน เปิดโอกาสในการแสดงความคิดที่สร้างสรรค์ โอกาสในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ สร้างประสบการณ์ทำงานจริง สู่การเป็นคนดีมีศักยภาพของสังคม เราให้การสนับสนุนทางด้านการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเยาวชนที่ดี มุ่งให้เกิดการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ผ่านโครงการและกิจกรรมในหลากหลายรูปแบบ เราพร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์ และส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ทักษะการเป็นคนดีและกีฬาให้กับเยาวชนและสถานศึกษาต่างๆ ไทยเบฟเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เปรียบเสมือนพื้นฐานของสังคม การพัฒนาการศึกษานั้นจึงเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ WOW WHANWHAN นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการไต่บันไดลงเขาไปอมูดิเบย์ที่เขาว่าทั้งชันทั้งลื่นนั้น มันจะโหดสมคำร่ำลือไหม ไปกันเลย จากตรงนี้เราจะลงไปด้านล่าง เราจะเดินไปเกือบ 300 ขั้นนะคะ ไปที่อมูดิเบย์ซึ่งหลายคนบอกว่าปราบเซียนอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราฟิตมาเยอะ เราต้องไหว เราต้องสู้ เดี๋ยวเราไปกันเลย เขาก็เตือนด้วยว่าให้ระวังเพราะมันลื่นมาก มันลื่นจริงๆนะคะ เขาบอกว่าช่วงบันไดถ้ามองมันจะแบบมีความลาดลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหน้ามันทิ่มลง ต้องเดินแบบระวังมาก แต่เขาบอกพอไปถึงกลางๆเนี่ยมันจะเริ่มค่อนข้างโอเคแล้ว ก็จะเดินง่ายขึ้นหน่อยเขาว่างั้นนะ เดี๋ยวลองดูไปกันเลย นี่นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นท่าเรือที่สำคัญมากของ Santorini แห่งหนึ่งเลยนะคะ นอกจากฟิราแล้วก็จะมีท่าเรือที่อมูดิเบย์เนี่ยที่จะแบบมีเรือยอชมีเรือคาตาลันต่างๆนะคะ ที่แบบว่าเขาก็จะแบบมี boat tour จากเกาะอื่นมาที่นี่ หรือว่าจากคนในเกาะเนี่ยออกไปเที่ยวตามเกาะต่างๆนะคะก็จะมาที่ท่าเรือแห่งนี้ก็เป็นท่าเรือสำคัญของที่นี่นะคะ น้องลาเต็มไปหมดเลย นี่นะคะ Donkey Taxi นี่ก็เป็นวิธีที่คนที่อยู่บนเกาะต่างๆใน Greece นะคะรวมทั้งหลาย ๆ ประเทศในยุโรปเนี่ยใช้กันก็คือขี่ลานะคะไม่ใช้ม้าเพราะว่าม้ามันแพงกว่ากินก็เยอะกว่าปุ๋ยก็ง่ายกว่านะคะแล้วเขาบอกลาเนี่ยมันอารมณ์ดีกว่าม้าด้วย ก็เลยนี่นะคะมี Donkey Taxi สำหรับใครที่อยากจะเดินขึ้นไป แต่ว่าเหนื่อยเมื่อยหรืออยากจะลงมาแล้วไม่อยากเหนื่อยก็สามารถใช้ Donkey Taxi ได้นะแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะก็เริ่มมีกระแส anti นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการทรมานสัตว์เขาก็เลยมาเจอกันครึ่งทางค่ะนั่นก็เลยว่าให้ใช้ลาได้แต่ว่าถ้าแหวนจำไม่ผิดคือเขาไม่ให้เกิน 100 กิโล <laughs> น่ารักมากเลย ถึงแล้วมูดี้เบย์สวยมากเลย ว้าวนี่เรือเต็มไปหมดเลย สวยอ่ะ เหมือนในรูปเป๊ะเลยคุณผู้ชม ว้าว ไม่เหนื่อยอย่างที่คิดนะคะคุณผู้ชม แถมวิวก็สวยตลอดทาง แหวนนี่แวะถ่ายรูปกระจายเลยล่ะค่ะอามูดี้เบย์นั้นตั้งอยู่ด้านล่างของเมืองOia อดีตเคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเก่าแก่ ซึ่งทุกวันนี้นั้นเต็มไปด้วยร้านอาหารสวยๆ ที่มีอาหารทะเลจับให้ทานกันสดๆ และมีวิวทิวทัศน์ที่งดงาม ของน้ำทะเลสีเทอร์ควอยซ์มีท่าเรือเล็กๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะเดินทางไปเยือนเกาะใกล้ๆ อย่างเกาะเทราเชีย หรือบริเวณรอบๆเกาะ Santorini เรียกได้ว่าเราจะเห็นเรือต่างๆแล่นเข้าแล่นออกแทบจะทุกนาทีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ถึงแล้วนะคะ Amoudi Fish Tavern เขาบอกว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุดของในย่าน Amoudi Bay ทั้งหมดนะ ไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ว่ามันได้รีวิวดีมาก และนี่ มาที่นี่ต้องมาถ่ายกับปลาหมึกอันนี้ เป็นแบบมุมยอดฮิตเลยนะคะ เป็นแบบ iconic ของร้านอาหารใน Amoudi Bay ว่าเขาแบบจับสดๆ แล้วก็เอามาห้อยทุกวัน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ นี่คือเพิ่งจับมาสดๆเลยนะคุณผู้ชม จากท้องทะเลเบื้องหน้าเรา เอาละค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วนะคะคุณผู้ชมเราสั่งมา3อย่างด้วยกัน เป็น fish tartare นะคะ อร่อยมาก อร่อยรสชาติจัดจ้านเลยนะว่า เป็นสไตล์อาหารกรีกแบบจัดจ้านว่ามีแบบกลิ่นไอส้มนิดๆนะคะ เพื่อตัดความคาวของปลา อร่อยมาก เดี๋ยวก็กรีกสลัดพลาดไม่ได้ เราต้องทานในทุกมื้อ fresh มาก ชื่นใจ What fish is this again?
Dendex. Dendex.
Dendex. Okay. Olive oil นะคะ แล้วก็ น้ำมะนาว เอาล่ะคุณผู้ชมพร้อมลุยแล้วนะคะ นี่เป็น Catch of the day ซึ่งปลาที่นี่ก็ ราคาใช้ได้อยู่นะคะ กิโลละ100 ยูโรก็คือกิโลละประมาณ 3,000 ก็บอกเพิ่งจับมาสดๆจากทะเลเอเจียนเลยนะคะอันนี้ เนื้อดีมาก เนื้อนุ่มมาก อร่อยแล้วที่นี่คือเขาจะไม่ได้แบบมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเหมือนบ้านเราก็จะใส่ olive oil แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ แต่รสชาติในเนื้อปลาคือแบบมันหวานแล้วมันนุ่ม มันอารมณ์เหมือนกินแบบ เหมือนกินปลาหิมะญี่ปุ่นอย่างนั้นนะคุณผู้ชม คือ feel คือใช่เลย อร่อย นี่นะคะถึงเวลาขนมแล้วที่รอคอย นี่เป็น white chocolate นะคะ แล้วก็ผสมโยเกิร์ตด้วย แล้วก็ทานกับนี่เลยเป็นแบบราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็พวก crumble นี่แล้วก็มีไอติมสตรอเบอรี่ตรงนี้ อร่อย อร่อย อุ๊ยชอบความเป็นแบบ white chocolate ผสมโยเกิร์ตนิดๆอ่ะ หอมขึ้นจมูกแล้วมันไม่เลี่ยนเพราะว่า white choc ธรรมดามันจะเลี่ยนใช่ไหมแต่ว่านี่มันแบบตัดความเปรี้ยวด้วยกรีกโยเกิร์ตนิดนึง ช็อกมากค่ะเมื่อกี้ปลาที่ทานไปนะคะ ตัวละ5,000นะคุณผู้ชม ปวดร้าวแต่ก็กินมาหมดแล้วล่ะแล้วก็อร่อยดีค่ะ อาหารกรีกนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่ healthy ที่สุดในโลก ฮิปโปคราติสได้กล่าวไว้ว่า let food be thy medicine and medicine be thy food ซึ่งแปลว่าให้อาหารเป็นยาและยาเป็นอาหารของเจ้า ด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อปกป้องรักษาร่างกาย ซึ่งชาวกรีกนั้นเป็นแม่แบบของการทานอาหารแบบ Mediterranean Diet ซึ่งเป็นการทานอาหารที่ช่วยให้อายุยืนยาว สุขภาพดี แถมยังช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วย Mediterranean Diet นั้นคืออะไร และเราจะสามารถทานอาหารในแบบ Mediterranean Diet ได้ยังไงบ้าง วันนี้เภสัชกรแอมจะมาอธิบายและแนะนำเทคนิคดีๆให้เราได้ฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมค่ะเภสัชกรหญิงอภิธาทรัพย์ประเสริฐค่ะสำหรับ Mediterranean Diet นะคะ ก็คือการกินในแถบประเทศทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เขาก็จะเน้นเรื่องของการกินผักผลไม้ โปรตีนก็จะกินแบบโปรตีนไขมันต่ำ เช่น โปรตีนที่มาจากซีฟู้ด ปลา ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรลได้หมดนะคะ หรือจะเป็นไขมันก็จะเป็นไขมันดีจากน้ำมันมะกอก หรือว่ากรีกโยเกิร์ตสำหรับอาหารตัวอย่างนะคะของการกินแบบ Mediterranean Diet นะคะ ก็จะกินเป็นพวกผักผลไม้เป็นหลักอย่างอันนี้ก็จะเป็นกรีกสลัดนะคะ กรีกสลัดเนี่ยเขาก็จะมีตัวผักผลไม้อยู่ค่อนข้างเยอะมาก จะมีไขมันดีนะคะ มาจากน้ำมันมะกอก บางคนนะคะก็ใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตมาเป็น dipping sauce ส่วนตัวคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็จะมาจากคินัวหรือว่าถั่วต่างๆค่ะ มากินคู่กันกับปลาจะอบปิ้งย่างก็คือได้หมดนะคะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับการกินแบบ Mediterranean Diet นะคะก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะ อย่างแรกนะคะก็คือน้ำตาลเช่นลูกกวาดไอศครีมหรือเครื่องดื่มน้ำชงต่างๆน้ำโซดาต่างๆที่ใส่น้ำตาลเยอะๆอันนี้ต้องเลี่ยงนะคะส่วนตัวไขมันนะคะจะเลี่ยงการกินไขมันประเภท trans fat ค่ะหรือของมันของทอด junk food ต่างๆค่ะและหลีกเลี่ยงการกินสารพวกเนื้อแดงหรือว่า processed food ต่างๆนะคะเช่นไส้กรอกเบคอนหรือว่าอาหารสำเร็จรูปแช่ freeze ค่ะสำหรับข้อดีของการกิน Mediterranean Diet นะคะมีงานวิจัยหลายงานวิจัยเลยนะคะที่พูดถึงว่าการกินแบบ Mediterranean Diet อันนี้จะช่วยในการลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดลดความเสี่ยงของการเป็นหลอดเลือดสมองหรือ stroke ลดความเสี่ยงของการเป็นเบาหวานช่วยควบคุมความดันและคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยค่ะ
ได้ข้อมูลดีๆกันมาแล้ว เราก็สามารถนำเทคนิคเหล่านี้มาประยุกต์กับการเลือกรับประทานอาหารของเรากันได้นะคะทานอิ่มแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินไปดูกิจกรรมวัดใจ ด้วยการไปกระโดดหน้าผาที่ The Isle of Saint Nicholas เกาะเล็กๆที่ว่ายน้ำจากหาดอมูดี้ไปได้เลย ที่คนจากทั่วโลกฮิตมาโดดกันจริงๆ แต่ดูจากอากาศตอนนี้แหวนต้องขอบายก่อนนะคะ เพราะอาจจะตัวแข็งตะคริวกินคาน้ำทะเล เพราะเย็นเหลือเกิน พี่ไทยอย่างเราขอยกธงขาวค่ะคุณผู้ชม อาจจะเดินเข้ามาลำบากสักเล็กน้อย ต้องอาศัยวิชาปีนโขดหินพอสมควร แต่วิวก็สวยตลอดทางอีกเช่นเคยค่ะ และที่นี่นั้นไม่มีเตียงอาบแดด ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่มีห้องน้ำและอะไรทั้งสิ้น เรียกว่าธรรมชาติจ๋าแบบสุดๆ แต่ก็สวยไม่เบาเลยนะคะ นี่คือชายหาดที่เขาว่า มีแค่นี้มั้ง ไม่แน่ใจว่ามีอีกหรือเปล่า แต่ก็จะเห็น หน้าผาตรงด้านนู้น ที่ ยื่นออกมาหน่อย แล้วคนก็จะปีนขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมาคุณผู้ชม สวยมากเลยแล้วมันเป็นเกาะเล็กๆอ่ะน่ารักมาก นี่ถ้าร้อนสักหน่อยฉันจะบิกินี่มาลงไปว่ายน้ำแต่ตอนนี้ไม่ไหวหนาว ช่วงหน้าแวนจะพาคุณผู้ชมไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่เมืองเอีย จะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ